คุณจะกินคนที่รักไหม กินเขาที่เนื้อหัวใจ โอ้ยคำนี้ฉันพูดมาเยอะแล้ว เทคนิคจากเรื่องภูตพรายแห่งท้องน้ำก็ให้มาเยอะไม่รู้เท่าไหร่แล้ว และด้วยคำพูดนี้ของภูตพรายแห่งท้องน้ำครูได้เอาเรื่องนี้มาเป็นตัวอย่างในคลิปหลายๆคลิปมันถึงเวลาอย่างที่คุณจะอ่านตัวเต็มอ่ะ เฮ้ยมันโคตรถึงเวลาเลยแล้วโดยเฉพาะมันเป็นของฟรีด้วยนะเว้ยมันเป็นของฟรีที่ครูจะแถมในโปรโมชั่นวันอักษรไทยค่ะ
สิ่งที่ครูเคยเอาภูตพรายแห่งท้องน้ำมาเป็นตัวอย่างนะคะ 1 POV บุรุษที่ 2 ค่ะ 2 คือการเปิดเรื่องค่ะ และ 3 คือการสลับมุมมองสายตาค่ะ
อ่ะนะ ไม่พูดเยอะแล้วภูตพรายแห่งท้องน้ำถ้าคุณเก็บดูคลิปของครูคุณต้องรู้จักเรื่องเนี้ยถ้าคุณเรียนในคลาสคุณก็ต้องรู้จักเรื่องเนี้ยเรื่องเนี้ยมันไม่ใช่แค่ผีธรรมดาแต่ว่ามันมีความสะเทือนใจสะเทือนอารมณ์ที่แบบว่า เฮ้ย ฉันเขียนเองยังน้ำตาไหลเองเลยโคตรซึ้งครูบอกให้แต่ว่าบอกไม่ได้มันซึ้งยังไง มันซึ้งยังไงไปเก็บดูเองนะจ๊ะ